สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน่อยมารีวิวนะคะว่าหน่อยจะได้อะไรบ้างในนี้หน่อยสั่ง sayweee เป็นการสั่งครั้งแรก จะตื่นเต้นค่ะ อันแรกก็จะเป็นอะไรล่ะลูกอมนะคะ ในนี้ก็จะมีกล้วย อุ้ยกล้วยแบบกล่องใหญ่แล้วค่ะนี่ มีกล้วยมีวุ้นเส้น นี่ค่ะ ที่ทุกคนตามหา หน่อยได้ขวดหนึ่ง
Three? I want two.
ประมาณเท่าไหร่11เหรียญถ้าจำบ่ผิดนะ แต่ว่าเขา limit ค่ะ หมูหยอง กล้วยหน่อยสั่งมาสักกล่องสี่ห้ากล่อง ข้าวก็มีด้วยค่ะข้าวเลิศอยู่ด้วยค่ะเบิร์ดนี้ก็ประมาณ60ดอลค่ะรวมส่งโอเค bye ได้เจอกันใหม่